อ่าโอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัย ตะกร้ออินดี้นะครับผมมา มาดูกลองยาวด้วยกันนะครับเห็นว่ากลองยาวยาวที่สุดในโลกครับผมมาดูนี่ไง นี่จำเรียง หยดย้อยโอ้ประวัติกลองยาวที่สุดในโลกครับผม โน่นนะครับ โอ้โหอ๋อเนี่ยมันขาดแล้วเนาะแตก
ไป
ยาวที่สุดในโลกหมู่บ้านกลองยาวเลยนะ
หนัง หนังหนังหนังกองเก่าอยู่บ้านผมเขาไปทำตะกรุดแต่
หนัง
กองแตกกอง
โอ้โห
พี่พี่ท่านรู้ว่ากองกองอยู่
เนี่ย มีแต่กลองนะ ในหมู่บ้านอย่างนี้ก็คือมีแต่กลองนะนั่นแหละครับ ใครเผื่อใครสนใจอยากจะได้กลองก็ ติดต่อได้นะครับผม เนี่ยสามสิบหกนิ้ว อืมยาว เจ็ดจุดหก เมตร โอ้เจ็ดท่อน จามจุรีนะครับสร้างจากไม้ จามจุรี กำนันหงฟ้า สร้างเวลาตั้งหนึ่งปีนั่นนะ เนี่ยสร้างกองเนี้ย ใช้เวลาในการสร้างหนึ่งปี เต็มนะครับ ฟาดไหม